คำว่าวิธีซี้คือแบบไหน คือแบบนี้ คือแบบนี้ไง นี่นี่ไม่ต้องเลย <laughs> พี่เหมียว หืมมันเขี้ยวอะไร พี่เหมียวมันเขี้ยวอะไรหืม สีสีสีกันจะทำยังไง สีกันจะงับใช่ไหมหืม สีแล้วจะงับเหรอลูกโอ้พี่เหมียวสีแล้วจะงับ อืม อืม แม่เจ็บอะสิอืมอืมเขาว่าเจ็บอะสิ พี่เหมียวจะมางับอย่างนี้ได้ยังไงฮะฮะ ฮะ มันเขี้ยวอะไรไหนสารรูปมา สารรูปมา มันเขี้ยวอะไร มันเขี้ยวอะไร เนี่ยงับ เนี่ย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 มันเป็นแบบเนี้ยชีแมวนะฮะ หืมหืม มันเขี้ยวอะไรบอกมาเช ต้องทำตัวอบอุ่นเข้าใจไหม อืม